หมูกรอบหนึ่งกิโลแถมให้หนึ่งกิโลโอ้โหต้องรีบมานะไม่รีบมานี่หมดแล้วหมดเลยด้วยหมูกรอบย่างหมูแดงอร่อยเป็ดตับเชียงดี สาขาตลาดสดธนบุรีวันที่ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับเวลาตั้งแต่เที่ยงสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปเป็นเลิกเปิดนะหนึ่งแถมหนึ่งหมูกรอบหนึ่งกิโลแถมให้หนึ่งกิโลเฉพาะวันที่ยี่สิบหกเท่านั้นนะนี่เตามาแล้วตอนนี้ร้านเราก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้ได้เปิดแล้ว เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกคือวันเสาร์ที่ยี่สิบหก นี่เดี๋ยวจะมาย่างหมูแดงตรงนี้นะครับมีไก่ย่างด้วยอ่าแล้วก็เดี๋ยวมีหมูกรอบมาด้วยแต่ว่าหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเฉพาะหมูกรอบนะ หนึ่งกิโลแถมหนึ่งกิโลนะแต่เราก็มีหลายขนาดแต่เราไม่ได้แถมไซส์อื่นเลยนะหนึ่งกิโลแถมหนึ่งกิโลคือซื้อหนึ่งโลเจ็ดร้อยแปดสิบบาท แถมให้ฟรีอีกหนึ่งกิโลเท่ากับซื้อกิโลละสามร้อยเก้าสิบบาทโอ้โหต้องรีบมานะไม่รีบมานี่หมดแล้วหมดเลยด้วยแต่ผมจะเตรียมมาสักร้อยห้าสิบกิโลหมดแล้วหมดเลยอ่ะก็หนึ่งคนต่อหนึ่งออเดอร์นะไม่แบบมาซื้อเหมาห้าโลเอาอีกห้าโลไม่เอาแบ่งให้คนอื่นกินมั่งเพราะอยากให้ทุกคนได้กินได้ลองกินนะครับยี่สิบหกกรกฎาคมนี้เที่ยงสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปเป็นเลิกเปิดวันแรกที่ตลาดสดธนบุรีโซนปลาวาฬแล้วเจอกันผมมาด้วยนี่แบบนี้เลยโอ้โหย่างกันตรงนี้เลยขายตรงนี้ด้วยมีพัดลมไฮโดรวินมาให้อีกโอ้โหเผื่อใครมาทดสอบของดีมาทั้งนั้นนำเข้ามาเองหมดเลยโอ้สวัสดีครับ